สวัสดีครับ จาก อี พี ก่อนหน้านี้เราจะพบว่าเลนส์ progressive ทำไมมันถึงเบลอวะ ผมก็ได้อธิบายคร่าวๆไปหมดแล้วนะ ว่า ทำไมมันถึงเบลอเนาะ ส่วนของ อี พี เนี้ยจะเป็นส่วนต่อ นะถ้าคุณไม่ได้ฟังอันแรก คุณฟังอันที่สองอาจจะยากนิดนึงเนาะแต่ก็ยังพอฟังได้นะ ส่วนของ อี พี ที่สองที่ถัดจากเมื่อกี้นี้ มันคือเรื่องของ progressive concept นะ โดยดั้งเดิมเนี่ย progressive concept เนี่ยมันมีอยู่สอง concept ด้วยกัน นั่นคือ hard แล้วก็ soft อาจจะใช้ harder softer ผมอธิบายด้วยรูปภาพนี้แล้วกัน รูปภาพที่ hard เนี่ยจะเป็นเหมือนกับก้อนหิน ส่วน soft เนี่ยเป็นขนนกเลย ถ้าคุณดูจากภาพ คุณอธิบายด้วยภาพก็ hard ก็น่าจะเป็นอะไรแข็งๆเนาะ ส่วน soft เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่มันนุ่มนวล ละมุนละไม ใช่ hard กับ soft concept ของ progressive นั้น ประมาณแบบนั้นแหละ เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปวิดีโอซึ่งน่าจะช่วยทำให้คุณมองเห็นภาพได้ง่ายขึ้น Hard Concept เนี่ยเปรียบเสมือนกับรถที่วิ่งอยู่บนถนนน่ะที่มันมีปริมาณ เลนกว้างๆหน่อย แต่ถ้าคุณจะเห็นเห็นน้ำทะเลอยู่ข้างๆถูกไหมฮะ ถ้าคุณตกไปไปทำไงฮะ ตาย ตายเลย อย่างน้อยๆรถก็จมน้ำคุณอาจจะไม่ตายก็ได้แต่ มันสื่อให้เห็นว่าเมื่อคุณเลือก Hard Design นั้นมันมีพื้นที่กว้าง แต่ภาพที่เบลอบริเวณข้างๆนั้นมันเบลอชนิดที่ว่า ใช้งานไม่ได้ มองไม่ดี แยกภาพไม่ออกเลยในทันทีนั่นแหละคือ Hard Harder Design Concept เนาะ ส่วนที่สอง จะเป็น Softer Design Concept ต่างกันยังไง Soft Design เนี่ย เหมือนที่ผมดูอะ มันจะเหมือนกับมีถนนสองเลนเนาะแล้วก็จะเป็นเนินหินชันๆขรุขระนิดหน่อย ซึ่งถ้าคุณเกิดหลุดจากทางนี้ไป คุณก็ยังพอที่จะเลี้ยวกลับมาได้ หรืออาจจะมีการบาดเจ็บไม่เยอะมาก ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับ Soft Design แล้ว มันก็คือมันมีความมัวอยู่บริเวณด้านข้าง น้อย คุณหลุดไปมองบริเวณส่วนที่มันเบลอเนี่ย มันก็เบลอไม่มาก นะ แต่ว่าพื้นที่ที่ใช้งานได้จริงๆ คมชัดเนี่ยมันจะแคบกว่า เนี่ยแหละคือ Hard และ Soft Progressive Design Concept ซึ่ง ในปัจจุบันเนี้ย Hard แท้ๆเลย ที่มองไกลกว้าง มองใกล้กว้าง ภาพล้มบริเวณข้างๆ เยอะๆ มันไม่มีอยู่แล้วฮะ ปัจจุบันนี้เลย soft แท้ๆ ที่เออแคบ ข้างๆเนี่ยเกลี่ยเนียนๆ มัวนิดๆหน่อยๆ ปัจจุบันนี้ มันก็ไม่มีแล้วครับ ปัจจุบันนี้ เป็น Modern Progressive หรือใครอาจจะเรียกว่า Advanced Progressive ก็ได้ ซึ่ง มันเป็นการวิวัฒนาการจาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนกับ ลายเซ็นค่านิยมอุดมคติของแต่ละดีไซน์ ถ้าเราจะบอกว่า เอ๊ะดีไซน์ hard ดีกว่า ดีไซน์ soft ดีกว่า มันคุยกันไม่ไม่จบแน่แน่นอนครับ เพราะว่า hard design ก็จะมีจุดเด่นของเขา soft design ก็จะมีจุดเด่นของเขา เพราะฉะนั้นเราจะไม่ตัดสินว่าอันไหนดีกว่า แต่ให้คุณไปฟังผม แล้วคุณคิดเอาเอง ว่าแต่ละคน มันเหมาะกันคนละแบบจริงๆนะ อ่ะ เข้ามาดูที่สไลด์กันเลยดีกว่า Progressive Design Hard Concept ครับ ผมให้ดูคอนเซปต์ของ Harder Design ก่อน Harder Design Lens เนี่ยจะมีพื้นที่มองไกลที่มีขนาด กว้าง และก็อาจจะมีอ่านหนังสือที่มีขนาดกว้างด้วยนะ แต่โดยรวมๆอ่ะ มันมีมองไกลที่กว้าง คือคุณคมอ่ะคมภาพคมชัดแม้คุณจะมองกรอกไปบริเวณขอบของเลนส์มากขึ้น มันก็ยังค่อนค่อนข้างคมชัดอยู่ดี นั่นแหละคือเอกลักษณ์ของ Hard Design แต่แรกมาด้วยเลยครับ เราเรียนรู้ส่วนเบลอไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนเบลอของมันครับ จะมีปริมาณที่เข้มข้นกว่า แล้วก็มีการเบลอของภาพที่รุนแรงกว่าด้วย ถ้าเรามาดูคอนเซปต์ของมันผมตีกรอบให้ดูแบบนี้ นี่นะ ดูจากรูปนี้ก่อนนะ ต่อไปครับมาที่รูปนี้ ผมทำเครื่องหมายไว้ด้วยฮะ Hard Concept นั้นจะเป็นการบีบส่วนที่บิดเบี้ยว ส่วนที่เป็นภาพเบลอนั้น บีบ ให้มันมากระจุกอยู่บริเวณที่ ส่วนที่ไม่ค่อยได้ใช้หรือใช้งานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ให้มันมากระจุกอยู่เป็นก้อนๆตรงนั้นเลย โดยการทำให้มองไกลเพิ่มขึ้นและมองใกล้เพิ่มขึ้น แล้วก็ผลัก ให้มันกว้างที่สุดที่ทำได้ แต่ภาพล้มบริเวณที่ภาพเบลอมันก็จะมีปริมาณที่สูงด้วย นั่นแหละ Hard Design คุณมาดู Soft Concept บ้าง ขอปรับกล่องก่อนเนาะ Soft Concept แตกต่างนิดนึง Soft Concept คุณดูจากรูปภาพคุณก็จะเห็นกรอบสี่เหลี่ยมที่ผมวางไว้นะ มันจะ มีมองไกลแคบกว่าที่เห็นเลย เห็นเห็นเลย เผลอๆมองใกล้เล็กกว่าด้วยนะ แต่ส่วนเบลอของมันนั้นมีปริมาณที่ เบาบางกว่า คือผมบอกก่อนว่าเบลอมันมีตำแหน่งที่เดียวกัน ดูโดยรูปภาพเมื่อกี้นี้คุณจะพบว่า เฮ้ยจริงๆแล้ว softer เนี่ย soft concept อะมันมีพื้นที่เบลอมากกว่านะ ใช่ แต่ส่วนที่มันเบลอของมันอะมันเบลอน้อยกว่าไง ทีนี้คุณมาดูกรอบอีกกรอบหนึ่งที่ผมตีเอาไว้ เอามันมาวาง เอามันมาวางก่อน จะได้ดูทัน Soft Concept เนี่ยจะเป็นการเกลี่ยส่วนเบลอที่อยู่บริเวณ ตรงนี้ ตรงนี้ แบบนี้นะ กระจายขึ้น กระจายขึ้น ครับ และมีการหดตัวของพื้นที่มองไกลและก็ใกล้เข้ามา เพื่อเป็นการกระจายส่วนเบลอไปในพื้นที่ที่เราใช้งานอื่นๆ นั่นจึงทำให้มันมัวน้อยลง และด้วยความที่ว่ามันมัวน้อยลงนั่นแหละ มันก็เลยทำให้การใช้งานมันรู้สึกสบายตาขึ้น สะดวกขึ้น อ่ะ คุณฟังแล้วรู้สึกยังไง Hard Concept ดีกว่า หรือว่า Soft Concept ดีกว่า อย่าเพิ่งตัดสินใจ ไปฟังต่อ ผมจะมาพูดถึงข้อดีของ Hard Concept ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วค่อยไปคุยถึงข้อดีของ Soft Concept ส่วนใหญ่มันก็ตรงกันข้ามกันแหละ ข้อดีของ Hard Concept เนี่ย คือมันมีส่วนคมชัดที่ปริมาณมากนะ ปริมาณกว้างกว่าแน่ๆแล้วล่ะ เหมาะกับกลุ่มที่เขาเอ่อเหลตากรอกตาไปที่บริเวณข้างๆ ใช้งานบริเวณข้างๆของเลนด้วยครับ ส่วนมากจะเป็นคนที่สายตาไม่ค่อยเยอะมากนะ มีความคมชัดปริมาณที่มากครับ แต่ความเป็นธรรมชาติจากการใส่เลนส์ progressive กลุ่มดีไซน์แบบนี้มันไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่ คือมันน่ารำคาญอะปรับตัวยากด้วยครับผม แล้วก็มีมองไกลและมองใกล้ที่จะกว้าง การใช้งานดูใกล้จะใช้งานยากกว่านะ เพราะว่ามันมีการเกลี่ย แล้วก็มีความเข้มข้นของส่วนที่มันเบลอเนี่ยอยู่ข้างๆขวางมาเยอะ ก็เวลาเราเปลี่ยนสายตาจากไกลมาใกล้มันก็รู้สึกว่าคลื่นไส้ เรามักจะเจอ harder design concept เนี่ยอยู่ในเลนส์กลุ่มที่เป็น short corridor เดี๋ยวเราค่อยมาคุยต่อนะว่า corridor คืออะไรอีก short corridor ก็เปรียบเสมือนกับบันไดอะครับ บันไดมันมีความชันของมันที่ปริมาณมาก ความชันของมันก็เลยทำให้การใช้งานหรือการเปลี่ยนค่าสายตานั้นมันเปลี่ยนแล้วไม่นุ่มนวลหรือคลื่นไส้ ถ้าคุณเป็นคนเดินขึ้นบันไดชันๆ คุณก็รู้สึกว่ามันเดินขึ้นลำบาก ถูกไหม ทีนี้มาดูข้อดีของ Softer Design บ้าง ข้อดีของ Softer Design ก็ตรงกันข้ามกับ Harder เนาะ เอ่อข้อดีของมันก็คือมีส่วนคมชัดแคบกว่า นี่ข้อดีแล้วเนี่ย ดีตรงไหนวะ แต่มันคือข้อดีของมันครับ มันจะไปต่อเรื่องอื่น เหมาะกับผู้ที่ใช้ศีรษะหันมากกว่ากรอกตาครับ ส่วนใหญ่คนที่ใช้ศีรษะหันเนี่ยจะเป็นคนที่รู้ว่าภาพบริเวณด้านข้างของเลนสายตาเขาเนี่ยมันไม่ค่อยดีครับ มักจะเจอในคนที่สายตาเยอะๆเนาะเขาจะหันศีรษะมากกว่าที่ใช้ตากรอกเข้าไป เจอเบลอเร็วครับ แต่มันมีความเป็นธรรมชาติ มันนุ่มนวล มันรู้สึกว่าเบลอส่วนที่มันเจอ มันเป็นเบลอที่ไม่ได้ทำให้ภาพนั้นสูญเสียความคมชัด หรือ drop ไปชนิดที่แบบโอ้โหเบลอจนมองไม่เห็นเลย มันเป็นการเบลอนิดหน่อย ซึ่งอาจจะทำให้ชัดน้อยลงนิดนึงนะ ปรับตัวได้รวดเร็วกว่าครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ได้มากกว่า มองไกลกับมองใกล้เนี่ยจะมักจะมีขนาดที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเนาะ แล้วก็ดูใกล้เจอง่ายครับ ระยะคอมพิวเตอร์เจอง่าย เรามักจะเจอ softer design ใน long corridor หรือถ้าเปรียบเทียบเป็นบันได อย่างที่ผมเปรียบเทียบเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้บันไดชันใช่ไหม อันนี้บันไดไม่ชันครับ ความสูงเท่ากันครับ แต่มันไม่ชัน มันค่อยๆไป คุณก็ขึ้นบันได รู้สึกปลอดภัยสบายกว่า นั่นแหละคือความต่างของ harder กับ softer design ย้ำอีกทีหนึ่งปัจจุบันเนี้ยมันไม่มีแบบ absolute hard absolute soft มันไม่มีนะครับผม มันเป๊ะๆเลยก็คือมันเป็น modern นะอาจจะมีความเป็น hard มากกว่า อันนี้อาจจะเป็นมีความเป็น soft มากกว่า เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างจากดีไซน์ที่ agate เช่าใช้ให้ดูนะ อ่ะ มาที่รูปนี้ ผมให้ดูที่ View Design Basic ผมยังไม่บอกนะ อันไหนเป็น hard ไหนเป็น soft View Design Basic ของ agate นะครับเป็นดีไซน์ที่เราเช่าเข้ามา View มันเป็นตัวที่เป็น progressive ที่ค่อนข้างจะเน้นเอกลักษณ์ของมองไกลที่คมชัดมาก ถ้าคุณดูที่พลอตของมัน พลอตสีเขียวนะครับ เราเรียกมันว่า power map power map คือการเรียงตัวของค่าสายตา addition หรือค่าสายตาอ่านหนังสือของคุณ อย่างตัวเนี้ยเป็นการอ้างอิงของค่าสายตา addition บวก สองจุดศูนย์ศูนย์ บวก สองร้อยอ่ะนะก็คือ add สองร้อย นั่นแหละ โดยที่มันมีการเรียงตัวขึ้นไปตุ๊ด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 คุณจะพบว่า add สองร้อย ของมันอ่ะ มีอยู่กระจึงหนึ่งอยู่ในวงกลมสีขาวๆที่ผมวงไว้ให้นั่นแหละนั่นคือ add สองร้อย แล้วหลังจากนั้นก็จะค่อยๆเกลี่ย add ที่เข้มข้นเบาบางลงไปเรื่อยๆ เกลี่ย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 ถ้าคุณตรงนี้คุณจะพบแล้วว่า อ่านหนังสือมันมีขนาดเล็กนะ <laughs> ใช่ ส่วน Easy Design Basic ของ agate ฮะ ดีไซน์เช่าเหมือนกันฮะ คุณจะพบว่า แอส สองร้อย ของมันเนี่ย มีขนาดที่ใหญ่โตกว่า เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย นั่นแหละ มันเลยทำให้ตัว Easy นั้นจะอ่านหนังสือที่ง่ายกว่า แต่พอมาดูข้อดีของตัว View Design อ่ะ ผมย้ายกรอบมันขึ้นไปข้างบนนี้ ตัว View Design ครับ ดูที่ฝั่งสีเขียวนะ ผมเอาเมาส์ไปชี้เห็นไหม ฝั่งสีเขียวเนี่ย คุณจะพบว่าค่าสายตาบวกเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นมาขวางส่วนข้างบนเท่าไหร่เลยเห็นไหม มันเลยทำให้ส่วนบนนั้นมันไม่เจอค่าสายตาบวกไปกวนจนมันมองไม่ชัด หรือเบลอลงไปนะ พอมาดูที่ Easy Design ที่ปรับตัวง่ายครับ คุณจะพบว่าค่าสายตาบวกเนี่ย มันกลืนกินส่วนของมองไกลไปด้วย มันเลยทำให้เวลาคุณใช้ตัว Easy Design เนี่ย คุณเหลือบออกจาก center นิดหน่อยเนี่ย มันก็จะเริ่มเบลอบวกนิดๆแล้ว บวกอ่อนๆ ซึ่งบวกอ่อนๆเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ลดการมองเห็นถึงขนาด เอ่อ ทำให้ เอ่อ การอ่านของคุณเนี่ยมันหายไปแถวแถวนึง หรือว่าทำให้ความละเอียดของเลขของคุณมันหายไปเยอะครับ มันหายไปเต็มที่ก็ประมาณแถวนึงนะ บวกของมันก็ประมาณแบบนั้น แต่เมื่อคุณออกไปข้างๆเพิ่มขึ้น ใช่ มันก็จะมัวกว่านั้นเพิ่มขึ้นอีก นั่นแหละคือเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกัน เอ๊ะ ถ้าคุณฟังดูอย่างเงี้ย ใช่ วิวมันคือตัวเน้นมองไกล คุณสรุปได้เลย View Design ทำไม agate แนะนำ View Design คือตัวเน้นมองไกลเนี่ย คือเอกลักษณ์ของมันเนี่ย ชี้ให้เห็นเลย ดูด้วยแค่ดูด้วย Control Plot แบบนี้คุณก็ตอบได้เลย ส่วนตัว Easy เนี่ย อ่านหนังสือง่ายกว่า ใช่ แต่เรายังไม่จบครับ อันนี้คือ Power Map ที่พูดถึงการเรียงตัวของค่าสายตาอ่านหนังสือ แต่เรายังไม่ได้ไปดูค่าสายตาเอียงส่วนเกิน ที่เราพูดไว้ก่อนที่เราจะทำคลิปนี้เนาะ ไปดูที่สายตาเอียงส่วนเกินกันครับ แทแดน อ่ะ ดูตามกรอบผมก่อนนะ อย่าเพิ่งเลยไปไหน <laughs> เดี๋ยวจะงง View Basic Design เนี่ย คุณจะพบว่าสายตาเอียงส่วนเกินเนี่ย มันก็ไม่ได้กินขึ้นสูงไปที่พื้นที่ของมองไกล มันก็เลยทำให้มองไกลนั้นมันมีความคมนั่นเอง ถูกไหม พอมาดูที่ตัว Easy ตัว Easy คุณก็จะพบว่ามันมีการกลืนกินของค่าสายตาเอียงส่วนเกินนะขึ้นไปขวางที่พื้นที่มองไกลเพิ่มขึ้น คุณก็เลยเจอทางเมื่อกี้นี้คือค่าสายตาบวกขึ้นไปขวางใช่ไหม เจอทั้งบวกทั้งเอียงครับ รวมกันก็คือเบลอเหมือนกันนั่นแหละนะ มันมีการขวางมากกว่า เพราะฉะนั้นอันนี้ก็สรุปได้ว่าตัว View Design นั้นมีมองไกลที่ดีกว่าแน่ๆ เพราะว่าตัว View Design นั้นชัดเจนอยู่แล้วว่ามันคือดีไซน์ Progressive ที่ให้มองไกลที่คมชัดกว่า แต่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 เรามาดูที่ค่าสายตาเอียงส่วนเกิน หรือค่าสายตาเอียงที่เราไม่ได้ต้องการครับ ดูตามกรอบนะ ดูตามมา ผมวงไว้แล้วผมขยายให้ดูนะ ตัว View Design เนี่ยจะมีการเรียงตัวของค่าสายตาเอียงส่วนเกินนะ ผมเริ่มที่ ศูนย์จุดห้า ก็คือค่าสายตาเอียงลบห้าสิบ ค่าสายตาเอียง หนึ่งจุดศูนย์ นี่ก็คือเอียงร้อยเนาะ แล้วก็ หนึ่งจุดห้า คือค่าสายตาเอียง หนึ่งจุดห้า แล้วก็ สองจุดศูนย์ เห็นไหมมันมีที่ถึง สองจุดศูนย์ เลย ซึ่งเอาจริงๆแล้วการเรียงตัวเนี่ยมันเรียงได้ละเอียดกว่านี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวงง เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวงง พอคุณมาดูที่ soft มาดูที่ easy ครับ ขอโทษใช้คำผิด เฉลยไปแล้วอะ easy <laughs> จะมีการเรียงตัวของค่าสายตาเอียงส่วนเกินที่มีปริมาณน้อยกว่า เห็นไหมว่า ศูนย์จุดห้า หนึ่ง แล้วก็ หนึ่งจุดห้า เลยจบ มันเลยทำให้มันปรับตัวง่าย แล้วก็ใส่แล้วเราเจอเบลอ ส่วนบริเวณข้างๆนั้นมันมีปริมาณที่น้อยกว่า บวกที่มันมาขวางบริเวณข้างๆนั้น เมื่อเราดูของ power map ของตัวเน้นมองไกลเมื่อกี้เนี้ย มันก็มีน้อยกว่าด้วยนะ ในตัวปรับตัวง่ายเนี่ย เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยครับว่า View Design เนี่ยมีลักษณะของการเป็น harder concept มากกว่าที่จะเป็น soft ถูกไหม <coughs> เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถสรุปได้เลยว่าเอ่อตัว View Design เนี่ยเป็น hard แต่มันไม่ใช่ hard แท้นะ ผมบอกก่อนว่าปัจจุบันนี้ไม่มีหรอกครับ hard แท้ๆ มันเป็น hard มากกว่าที่จะเป็น soft นั่นเอง มีความเป็น hard มากกว่า soft แต่จริงๆ ตัวนี้ก็คือเป็น Advanced Design เหมือนกันครับ เป็นการเกลี่ยระหว่าง hard กับ soft ร่วมกัน แต่มีความเป็น hard มากกว่าเนาะ พอมาดูที่ Easy Easy ก็คือ soft ครับ มันคือ soft design มันมีความเป็น soft design มากกว่ามีความเป็น hard เนาะ ถามว่ามันคือ soft แท้ๆไหม มันก็ไม่ใช่ soft แท้ๆนะ มันก็มีการจัดแจงระหว่างออมองไกลกับตัว harder กับตัว softer มาผสมยำเปกันแต่ให้เอกลักษณ์ของ soft มากกว่า เมื่อคุณฟังจบถึงตอนนี้แล้ว คุณจะพบว่าเลนส์ดีไซน์นั้นมี character และก็เอกลักษณ์ของมัน ผมอยากจะถามคุณกลับว่า ที่คุณใช้อยู่อะครับ หรือคนที่ฟังอยู่อะคุณใช้ progressive hard หรือ soft